กว่า ยี่สิบห้า ปีในนาม BT Midland เราคือผู้นำในตลาดอุปกรณ์ขนถ่ายสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มธุรกิจชั้นนำ Toyota Material Handling Warehouse Solution Thailand คือชื่อใหม่ของเราอยู่ภายใต้บริษัท Toyota Industry Corporation เราพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรให้คำแนะนำและจัดหาอุปกรณ์ขนถ่ายสินค้าอย่างครบวงจร
私たちは熱意と誇りを持って物流業界のリーダーを目指します。
พร้อมสนับสนุนและพัฒนาทุกกระบวนการในคลังสินค้าของคุณด้วยรถยกคุณภาพสูง ภายใต้แบรนด์ Toyota BT RAYMOND จากญี่ปุ่น ยุโรป และอเมริกา ที่ผสมผสานความเชี่ยวชาญและนวัตกรรม เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของคุณ รถยกไฟฟ้ามือสอง พร้อมใช้งาน และให้บริการในราคาที่จับต้องได้ งานเดินไม่สะดุดด้วยบริการให้เช่ารถยกไฟฟ้าระยะสั้น และบริการให้เช่าระยะยาว ช่วยควบคุมต้นทุนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ
มั่นใจในกระบวนการปรับสภาพรถยกไฟฟ้ามือสองตามมาตรฐาน Toyota อะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมให้บริการคุณแบบมืออาชีพ เพราะเราไม่เคยหยุดพัฒนาขีดความสามารถของทีมช่างบริการ T-Service Connect แอปพลิเคชันที่ช่วยให้คุณขอรับบริการ ตรวจสอบ ติดตามงานบริการได้แบบเรียลไทม์ ให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศด้วยรถบริการกว่า หนึ่งร้อย คัน ด้วยสัญญาบริการที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับบริการที่ดีที่สุด Training Academy ศูนย์อบรมที่ได้มาตรฐาน พร้อมวิทยากรที่ชำนาญการกว่า สิบ ท่าน
พร้อมพาคุณก้าวสู่ Smart Warehouse ด้วยอุปกรณ์และระบบขนถ่ายสินค้าอัจฉริยะ ช่วยปรับปรุงระบบคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น ด้วยอุปกรณ์คลังสินค้าครบวงจร
เราดำเนินธุรกิจโดยยึดมั่นตามหลักปรัชญาโตโยดะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาและให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคมตามหลักการไคเซน ไฟว์ เอส และ Code of Conduct เพื่อนำองค์กรไปสู่ความยั่งยืน
ไม่เพียงนโยบาย แต่เป็นพันธสัญญา เรามุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานองค์กร เพื่อส่งต่อบริการที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดให้แก่ลูกค้า
Thank you for trusting us, and we will keep improving.